รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ บอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
รู้สึกเหมือนว่าเราย้อนวัยไปหรือย้อนยุคไปบรรยากาศความเป็นไทยครับผมของวันนี้
บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศวันนี้ครับก็อย่างที่เห็นนะครับข้างหลังก็เป็นอะไรประเพณีการเล่นอย่างไทยครับผมการเล่นว่าวแล้วก็จะมีการต่อยมวยทะเลการเล่นดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึก บรรยากาศแบบเหมาะกับบรรยากาศวันนี้มากเลยครับ
ก็ดีครับสนุกดีครับก็ทำให้เราแบบ มีความเป็นไทยอยู่เรื่อยๆนะครับก็ควรจะจัดงานนี้เรื่อยๆนะครับ
โอกาสเนี่ยก็คือต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนที่เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองเข้ามาร่วมงานเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งผู้ปกครองทุกคนก็เต็มใจมามีส่วนร่วมแล้วก็เหมือนกับเป็นการประสานความสัมพันธ์ระหว่างครูผู้ปกครองนักเรียนได้เป็นอย่างดี
เด็กๆน่ารัก
เด็กๆให้ความร่วมมือบ้างไหมครับ
มาก เด็กๆให้ความร่วมมือต่อแถวเวลาเราแจกของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อแถวเป็นระเบียบ
ก็เป็นงานที่สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็คือจริงๆเด็กสมัยนี้นะครับ จะเจอบรรยากาศแบบนี้ได้ค่อนข้างยากละนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณโรงเรียนนะครับที่จัดงานในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าจะสังเกตได้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่าผู้คนเนี่ยจำลองของบรรยากาศของความเป็นไทย วัฒนธรรมไทยมากมายนะครับทำให้เด็กๆเนี่ยได้ซึมซับเอาวัฒนธรรมเอาบรรยากาศแบบไทยๆเมื่อสมัยสัก 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมาไว้ในงานนี้ก็ถือว่าเป็นวันเดียวก็ว่าได้นะครับที่ดีแล้วก็บรรยากาศสนุกสนานครับเด็กๆทุกคนมีความสุขคุณครูผู้ปกครองทุกคนก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันกับงานในวันนี้นะครับ
ที่ดีนะครับที่จะต้องปลูกฝังให้เด็กโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย นะครับรักประเพณีไทยนะครับแล้วก็สืบทอด สืบสานความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยต่างๆครับ